สวัสดีครับพบกับนะครับ พบกับช่องพังโมเบลวันนี้พา มาออน ทัวร์ในป่า เห็ดผึ้งนะครับ
เมืองแน่ มาออกมาข่อยสิเมืองเฮ็ดเจ้า
เขาเลยออกมาออกมาฝากกลับบ้าน เอาไว้เป็นพันเนี่ย นี่นะครับสวัสดีทุกๆคนสวัสดีทุกๆท่านอันนี้ก็เป็น ตะกร้า
เออบ่มีคนเขาเด้
ของผมเองนะครับ ไหนสำนีเลยครับเดี๋ยวพ่อแกงไหนเนาะเดี๋ยวหาหมดปลาหลงปลา ปลาใหญ่โพดนะครับ มีหอดหมอแบตมานำพุ่นอ่ะ <laughs> นี่เลยครับได้สำนีละ ได้แกงน้อยนึงนะครับอันนี้จะเป็นของพี่สาว เพิ่นได้หลายหลายได้หลายก็ผมครับ ได้หลายก็คอยครับพุ่นอ่ะ มีแต่ดอกงามๆตุปุตุปุนะครับพุ่นอ่ะเอ้ย หอมหอมนะครับ ได้แกงแล้วได้แกงแรงแล้วนะครับ มีแต่ดอกงามๆนี่ดอกคูก็มี มาเก็บไว้ปันมาเก็บเนี่ยก็ มาหาปันเจ้าของปลูกไว้เนาะ นี่พร้อมเดินทางกลับบ้านแล้วเห็ด พูนพนะค้นหาเห็ด ไป เดี๋ยวจะไปดูอีกใครจะได้เยอะกว่ากัน ไปถึงรถ สภาพ เละตุ่มเปะนะครับสภาพ เอิน เอินกันตลอดป่านะครับ แม่แม่ ยาน คนหนึ่งเขาคนหนึ่งยานหาย นางตามกันอ่อยต่อยอ่อยต่อย คนหนึ่งกับผู้อ่านโซเลกันอยู่ในป่าพุ่นนะครับ สมาลาครับว่าให้อะไรดอก ไปเห็นเมืองสภาพทางนะครับหาเห็ด โอ้
มันว่าจะลาโคกยังว่าไปตัดหน้าต้มใน
มาถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้
แล้วบ่หรอวะ
นี่เห็ด
ไปตัดหน้าต้มอีก
โฉมหน้า
เห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง
เงยหน้าขึ้นนะ
เห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดตับเต่านะครับภาษาไทยเอิ้นเห็ดตับเต่า
เฮ็ดตับเต่า
งามๆเนาะ
สองคนทีนี้
สองคน สองคนแล้วก็อาฟ้าน้ำสามดอก นี่ดอกอาฟ้า
อ่าบ่ได้นะ
บ่ นี่งามๆพร้อม แซ่บๆแกงมะแรง
แกงใส่หยัง
เห็ด แกงส้มบะขาม
แกงใส่หมู
แกงแซ่บหมอ
โอ้ยอย่ามาเก่งเลยหนึ่งกินยังมาเสียบอยู่
แซ่บโพดถ้ามักโพด
เอาใด
โคตรเจ๋ง
แกงตัวเสียบ
อืมไปไหนก็บ่ไปเก็บผัก
สด
เขาแบบแกงแกงใส่หน่อไม้
อืมพร้อมนะครับ
ก็บ่ไปเก็บผักกระดันมันเนาะโอ้
เอาหมูเขาหมูเขาแกงใส่ยอน
พร้อมทานแล้วตอนเย็น
เล่นหน่อยแกงใส่หน่อไม้อร่อย
ครึ่งตะกร้านะครับ
มันจะเป็นหยัง
งาม
เออเฮาก็ต้มแล้วเฮาก็เบียใส่คือกัน